ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิก รัฐสภา วันนี้ขออภิปรายในเรื่องของพิธีสารแก้ไขข้อตกลงว่าด้วยการยอมรับคุณสมบัติบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของอาเซียนครับ จริงๆแล้ว ท่านอธิบดีก็ได้ชี้แจงมา พอสมควรนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังมีประเด็นที่ต้องตั้งข้อสังเกต เพื่อที่การที่เราจะไปลงนามในพิธีสารเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนกับภาคเอกชนของไทย นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของพิธีสารตัวนี้ก็อย่างที่ท่านได้เรียนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นผมก็อยู่ในสภาก็จำกันได้อยู่นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าลงนามมาแล้วเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย วันนี้มาเพิ่มเติมแค่ส่วนปลีกย่อยส่วนเล็กนะครับถึงแม้จะเป็นธุรกิจใหญ่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าองคาพยพที่บวกเข้าไปเนี่ยคือเรื่องของไมซ์ก็คือการจัดกิจกรรม การการจัด มหกรรมการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของการ ประชุมนานาชาตินะครับ เท่านั้นนะครับในส่วนของภาคของบุคลากรทางการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีการลงนามไปนานแล้ว แต่อย่างไรก็ตามมาถึงปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อจำกัดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติจริงอะไรที่มีปัญหาเนี่ยวันนี้เรื่องของการเคลื่อนย้ายบุคลากรอย่างถูกต้องตามกรอบที่เราต้องการในการไปลงนามมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย แทบไม่เกิดขึ้นจริงเลย นะครับตรงนี้เนี่ยอยากจะชี้เป็นประเด็นว่าเรากำลังเดินหน้าในในร่างข้อตกลงในภูมิภาคหลายๆตัวนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่ในเรื่องของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวอย่างในปัจจุบันในครั้งนี้ แต่ลงนามไปแล้วหลายตัวเนี่ย ดอกผลมันไม่ได้ออกอย่างที่พวกเราได้คาดหวังหรือมีการอภิปรายหรือมีการวางกติเกมไว้ในส่วนของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเองเนี่ยมันไม่ออกผลจริงนี่คือปัญหาที่มันเป็นมาโดยตลอดนะครับจะเป็นด้วยกลไกอาเซียนเนี่ยมันมีความบกพร่องมันมีความไม่สมบูรณ์ หลายๆอย่างนะครับอันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราตั้งเป้าที่จะเดินไปให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไปยัง ท่านรัฐมนตรีฝากไปยังทางฝ่ายราชการที่เป็นผู้ขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ เรามีเป้าที่ต้องเดินไปให้ถึงนะครับในเรื่องของการ ลงนามในข้อตกลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยขอให้ท่านดำเนินการจนมันประสบผลสำเร็จจริงๆนะครับ ในส่วนของตลาดไมซ์หรือตลาดการประชุมนานาชาตินี้เนี่ยนะครับ ในปัจจุบันก็แข่งกันแค่ประเทศสองประเทศเท่านั้นเองในภูมิภาคโดยไทยเนี่ยเราเป็น เราเป็นตัวหลักครับเราเป็นเราเป็นผู้นำในเรื่องของตลาดนี้ จะเป็นด้วย ภูมิศาสตร์จะเป็นด้วยเรื่องของบุคลากรจะเป็นด้วยเรื่องของเอ่ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราเป็นผู้นำครับ วันนี้เรากำลังจะลงนามเพื่อที่จะเปิดให้มันมีการเคลื่อนย้ายของบุคลากรในภาคนี้เข้ามาได้เนี่ยนะครับคำถามที่ต้องถามเลยผมเนี่ยไม่ห่วงนะครับ ตลาดไมซ์ของไทยเนี่ยนะครับปีหนึ่งเป็นแสนล้านบาท โดยผู้เล่นทั้งหมดเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นรายใหญ่ จัดการประชุมนานาชาติใหญ่โตที่ Impact ที่ ไบเทค เงินเข้าประเทศมหาศาล แต่องคาพยพของคนที่ปฏิบัติเหล่านั้นเนี่ยคือผู้ผู้เอกชนรายใหญ่เป็นหลัก ผมไม่ห่วงเขาครับท่านจะเขียนข้อตกลงนี้หรือไม่เขียนข้อตกลงนี้จะเซ็นมาหรือไม่เซ็นเนี่ยสุดท้ายเอกชนรายใหญ่เหล่านั้นเนี่ยเขาสามารถเอาตัวรอดได้ครับ แม้แต่วันนี้มีสถานการณ์โควิดเนี่ย ด้วยเงินทุนด้วยสินทรัพย์ที่เขามีอยู่เขาก็ยังพอประคองตัว แต่สิ่งที่ต้องตั้งคำถามทุกครั้งที่ภาครัฐจะไปลงนามในเอกสารเหล่านี้เนี่ย ท่านต้องตอบผม นั่นก็คือเราจะดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างไร เอกชนที่เขามีกำลังเล็กๆเท่านั้นน่ะ แล้ววันนี้ท่านบอกว่าเอาเปิดให้มันมีการเคลื่อนย้ายได้วันหนึ่งจากฟิลิปปินส์วันหนึ่งจากมาเลเซียเขาโดดเข้ามาเล่นในตลาดเราเนี่ย อาจจะเป็นขนาดกลางจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยโดดเข้ามาเล่นในตลาดประเทศไทยเนี่ยนะครับเอกชนรายย่อยอยู่อย่างไร วันนี้เราต้องตอบคำถามครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่มีความพร้อมในการที่จะ ยืนหยัดต่อสู้ ในระยะยาวบางครั้งนะครับเขาไม่มีความพร้อมที่จะต่อสู้กับต่างประเทศที่เขาไหลเข้า นะครับแค่ต่อสู้กับรายใหญ่ในประเทศเนี่ยก็เต็มกลืนละนะครับต้องมาต่อสู้กับต่างประเทศที่จะไหลเข้ามาอีกนะครับ สอง วันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดครับแรงงานในเรื่องของ ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยที่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ยสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ใช้กระบวนการช่องทางที่ท่านต้องการ เขามาถึงก็ก็วีซ่าท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มาทำงานโดยไม่ได้ register เพราะว่าอะไร สุดท้าย transaction ของเงินไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย ท่านก็ตรวจสอบลำบาก นะครับวันนี้เราจะเอาเขาเข้าระบบอย่างไรแล้วเราจะดูแลอย่างไร ภาคการท่องเที่ยวในอดีตเนี่ยนะครับมัคคุเทศก์เนี่ยเคยเป็นเป็นอาชีพที่มีการ ปกป้องไว้ให้คนคนในคนในประเทศอะนะครับ คือหมายความว่าจะเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยเราต้องดูแลเขาอะเพราะว่าเราเอาคนไทยเนี่ยไปเป็นมัคคุเทศก์ให้กับคนที่มาเที่ยวในประเทศไทย นะครับ วันนี้เรากำลังจะได้เห็นภาพ มาจากเมืองจีนมาจากต่างประเทศประเทศประทานโทษอันนี้ข้อตกลงนี้ไม่เกี่ยวกับประเทศจีนผมผมอาจจะยกตัวอย่างไกลไปนิดนึงเอาภายในภูมิภาคก็ได้ มาจากฟิลิปปินส์บินมาเมืองไทย นะครับ ทั้งรถทั้งคันที่เป็นบัสที่ไปไปไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆไม่มีคนไทยเลยสักคนหนึ่งในรถนั้น ดีไม่ดีคนขับรถก็ไม่ใช่ ปัญหานี้จะทำอย่างไรเพื่อให้เม็ดเงินเนี่ยมันตกอยู่กับคนไทยบ้างนะครับแน่นอนเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเราเป็นหลักนะครับ ของภูมิภาคเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องตอบผมว่าสุดท้ายเราจะปกป้องบุคลากรทางการท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยอย่างไร ให้ประโยชน์ตกถึงมือพวกเขามากที่สุดให้พวกเขาสามารถที่จะอยู่รอดได้ นะครับอย่ามองแต่เม็ดเงินภาพรวมครับแน่นอนครับถ้าเกิดท่านมอง เงยหน้ามองข้างบนก็จะเห็นโอ้มันจะเป็นประโยชน์ จี ดี พี จะโตเท่านี้เงินจะตกมากี่แสนล้านบาท มองข้างล่างครับ ท่านจะเห็นประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยที่เขาลำบากนะครับก็อยากจะถามท่านว่าเราจะดูแลเขาอย่างไรขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ